โดยกองทัพอากาศสหรัฐได้มีการเปิดเผยภาพชุดแรกของเครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหน B-21 Raider ขณะทดสอบการบินบนอากาศอย่างเป็นทางการหลังจากเครื่องบินรุ่นนี้ทดสอบบินครั้งแรกในช่วงเดือนพฤศจิกายนปี 2566 ที่ผ่านมาบริเวณฐานทัพอากาศเอ็ดเวิร์ดรัฐแคลิฟอร์เนียโดยเครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหน B-21 Raider เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์เทคโนโลยีล่องหนที่ทันสมัยและเป็นความลับสูงสุดของกองทัพอากาศสหรัฐภายใต้มาตรการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดของกองทัพอากาศสหรัฐซึ่งการบันทึกภาพเครื่องบินรุ่นนี้ไม่สามารถทำได้อย่างเปิดเผยมากนักโดยภาพถ่ายระยะไกลทั้งหมดต้องอยู่ภายใต้การควบคุมและได้รับอนุญาตจากกองทัพสหรัฐเท่านั้นโดยก่อนหน้านี้จะมีคลิปวิดีโอการบินที่ถูกเผยแพร่บนโลกออนไลน์โดยจะเป็นคลิปที่ถ่ายจากระยะไกลโดยผู้ที่ชื่นชอบเทคโนโลยีด้านการบินทางทหารโดยไม่ได้มีการเปิดเผยรายละเอียดในระยะไกลหรือส่วนประกอบที่สำคัญของเครื่องบินโดยภาพถ่ายที่ถูกเปิดเผยออกมาอย่างเป็นทางการโดยกองทัพอากาศสหรัฐในครั้งนี้แสดงให้เห็นบริเวณจมูกของเครื่องบินที่มีลักษณะแหลมกว่าปกติรายละเอียดบริเวณปีกที่สามารถเบี่ยงสัญญาณเรดาร์รายละเอียดของล้อและฝาครอบช่วงล่างแต่ไม่มีการเปิดเผยให้เห็นส่วนท้ายของเครื่องบินซึ่งเป็นตำแหน่งของไอพ่นและความลับสำคัญด้านการทหารที่สหรัฐไม่ต้องการให้ถูกบันทึกภาพเนื่องจากไอพ่นเป็นจุดอ่อนที่ทำให้เครื่องบินทั่วไปถูกตรวจพบโดยระบบต่อต้านอากาศยานโดยรายละเอียดอื่นๆที่ถูกเปิดเผยออกมาก่อนหน้านี้เช่นโดยเครื่องบินมีวงปีกกว้าง 40 เมตรน้ำหนักเครื่องเปล่า 31,751 กิโลกรัมพิสัยการบินระยะไกลควบคุมการทำภารกิจได้ทุกที่บนโลกกองทัพอากาศสหรัฐมีแผนประจำการเครื่องบินทิ้งระเบิดรุ่นนี้ 100 ลำเพื่อทดแทนเครื่องบินทิ้งระเบิด B-1 Lancer และ B-2 Spirit โดยมีการใช้วิธีค่อยๆนำเครื่องบินล่องหน B-21 Raider เข้าประจำการการทดแทนเป็นระยะในกำลังป้องปรามด้วยนิวเคลียร์ของสหรัฐ โดยกองทัพเรือสหรัฐอเมริกาได้มีการรับมอบเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ลำใหม่ที่มีชื่อว่านิวเจอร์ซีย์ WSN 796 โดยเป็นเรือดำน้ำลำที่ 11 ในชั้นเวอร์จิเนียจากอู่ต่อเรือชื่อดัง Newport News Shipbuilding และมีการเตรียมพร้อมเข้าประจำการในช่วงปลายปี 2024 นี้ โดยเรือดำน้ำนิวเจอร์ซีย์ WSN 796 มีการขับเคลื่อนด้วยพลังงานนิวเคลียร์ที่สร้างความร้อนหมุนกังหันไอน้ำซึ่งมีกำลังแรงม้าทั้งหมด 280,000 แรงม้าระหว่างขับน้ำหรือน้ำหนักของเรือในน้ำ 7,800 ตันสามารถทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 25 นอตหรือประมาณ 46 กิโลเมตรต่อชั่วโมงดำน้ำได้ลึกสูงสุดอยู่ที่ 240 เมตร สามารถดำน้ำได้อย่างต่อเนื่องสูงสุด 3 เดือน หากมีการอ้างอิงจากชั้นเรือเวอร์จิเนีย เรือดำน้ำนิวเจอร์ซีย์จะเป็นเรือดำน้ำโจมตีติดตั้งจรวดร่อนที่ไม่มีการติดตั้งหัวรบนิวเคลียร์เอาไว้ แต่จะมีท่อยิงจรวดแบบ VLS 12 ชุดสำหรับการยิงจรวดโทมาฮอคจรวดร่อนแบบเครื่องยนต์เจ็ตพิสัยไกลที่สามารถโจมตีเรือผิวน้ำและเป้าหมายภาคพื้นดินได้ ในขณะเดียวกันท่อยิงจรวดยังสามารถใช้ยิงจรวดฮาพูนที่ใช้โจมตีเรือผิวน้ำได้อีกด้วย โดยเรือดำน้ำนิวเจอร์ซีย์ติดตั้งท่อยิงตอร์ปิโดรวม4ท่อสำหรับตอร์ปิโดรุ่น Mark 48 โดยเป็นรุ่นที่ทรงพลังและได้รับการออกแบบให้ใช้งานร่วมกับเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ที่มักดำน้ำลึกโดยเฉพาะ โดยการสร้างเรือดำน้ำในครั้งนี้กองทัพเรือสหรัฐได้รับมอบนิวเจอร์ซีย์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งในปัจจุบันนั้นอยู่ในระหว่างการทดสอบและการปฏิบัติงานว่าสามารถตอบสนองความต้องการของกองทัพในการทำภารกิจลอบเร้นและความยืดหยุ่นในการเปลี่ยนรูปแบบภารกิจได้มากน้อยแค่ไหน และมีการคาดว่าจะทำพิธีการฉลองเข้าประจำการในวันที่ 14 กันยายนนี้ โดยทางด้านของบริษัท WNS ได้ใช้แรงงานกว่า 10,000 ชีวิตร่วมกับบริษัท General Dynamics Electric Boat ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญในการสร้างเรือดำน้ำของสหรัฐอเมริกา และยังมีการใช้ชิ้นส่วนจากบริษัทท้องถิ่นของรัฐนิวเจอร์ซีย์กว่า 100 บริษัท และอีกทั่วประเทศหลักพันบริษัทในการต่อเรือดำน้ำนิวเจอร์ซีย์ที่ถือเป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศครั้งสำคัญด้วยเช่นกัน โดยทางแผนกวิจัยบริษัท Naver Lab ได้มีการอัปเดตความสามารถของหุ่นยนต์ Ambidex ซึ่งเป็นเทคโนโลยีหุ่นยนต์ที่ทางบริษัทพัฒนาขึ้นมาเพื่อการปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์ ซึ่งหุ่นยนต์ดังกล่าวนั้นมีการเปิดตัวครั้งแรกในปี 2017 และได้รับการอัปเกรดอย่างต่อเนื่อง โดยโครงสร้างของหุ่นยนต์มีลักษณะคล้ายมนุษย์ท่อนบน ประกอบด้วยลำตัว แขนสองข้าง และศีรษะ การเคลื่อนที่ใช้กลไกการถ่ายเทแรง ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่ทางบริษัทพัฒนาขึ้นมาเพื่อความแข็งแกร่งของโครงสร้างหุ่นยนต์และความปลอดภัยในการใช้งาน โดยโครงสร้างของหุ่นยนต์สามารถพับเก็บและเคลื่อนย้ายได้สะดวกมากขึ้นตามวัตถุประสงค์การใช้งาน ผิวด้านนอกสีขาวและสีดำอ่อนของหุ่นยนต์ โดยได้รับการออกแบบเพื่อการทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยให้ลดความซ้ำซ้อนของศีรษะและเซ็นเซอร์ มองเห็นวัตถุอื่นๆได้ง่ายมากขึ้น โดยสิ่งที่หุ่นยนต์ Ambidex ในเวอร์ชันปี 2024 ซึ่งมีความแตกต่างจากเวอร์ชันปี 2017 อยู่ที่การติดตั้งเซ็นเซอร์เอาไว้บริเวณศีรษะ ลำตัว และเอว เพื่อการเคลื่อนไหวได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมไปถึงการใช้สายเคเบิลช่วยในการเคลื่อนไหว ซึ่งมีความแตกต่างจากเวอร์ชันปี 2017 ที่ไม่มีศีรษะและเซ็นเซอร์จับการเคลื่อนไหวบริเวณข้อต่อส่วนต่างๆของหุ่นยนต์ โดยจุดเด่นของหุ่นยนต์ Ambidex ในเวอร์ชันใหม่อยู่ที่การเคลื่อนไหวที่มีความยืดหยุ่นตัวสูงหรือแบบ dynamic โดยใช้ข้อต่อที่หมุนได้รอบทิศทาง ซึ่งมีความแตกต่างจากข้อต่อกระดูกในร่างกายของมนุษย์ที่มีข้อจำกัดในการหมุน โดยความสามารถดังกล่าวทำให้หุ่นยนต์ Ambidex สามารถหยิบจับสิ่งของที่มีความละเอียดอ่อน เช่นแก้วน้ำขนาดเล็กและการปอกผลไม้ได้ นอกจากนี้เซ็นเซอร์ที่มีการติดตั้งในตัวหุ่นยนต์ยังช่วยป้องกันการเคลื่อนไหว ที่อาจจะกระทบหรือทำอันตรายกับมนุษย์ที่ทำงานอยู่ใกล้กับหุ่นยนต์ได้ เช่น กรณีที่มนุษย์ขยับตัวเองเข้าใกล้หุ่นยนต์ Ambidex ก็จะขยับส่วนต่างๆของร่างกายไม่ให้กระทบหรือชนเข้ากับมนุษย์ นอกจากนี้ความสามารถในการควบคุมจากระยะไกลยังช่วยให้หุ่นยนต์ Ambidex ทำงานในสถานที่อันตรายได้อีกด้วย เช่น พื้นที่ที่มีการปนเปื้อนสารเคมี หรืออาจจะเป็นในโรงงานที่มีสภาพแวดล้อมที่อันตรายสำหรับแนวทางการนำหุ่นยนต์ Ambidex นำไปใช้งานในอนาคตทำได้หลายรูปแบบเช่น หุ่นยนต์ประกอบชิ้นส่วนในโรงงานอุตสาหกรรม หุ่นยนต์ทำงานบ้าน หุ่นยนต์ทำงานอาหาร และหุ่นยนต์บริการข้อมูลในพิพิธภัณฑ์ ก็สามารถทำได้ในอนาคต บริษัทเฟโตซึ่งตั้งอยู่ในประเทศเยอรมนีซึ่งเป็นผู้นำด้านการพัฒนาเทคโนโลยีหุ่นยนต์เลียนแบบสิ่งมีชีวิตในธรรมชาติ ซึ่งทางบริษัทได้มีการเปิดตัวหุ่นยนต์รุ่นใหม่ที่มีขนาดเล็กที่สุดของบริษัทที่มีชื่อว่าหุ่นยนต์ Bionic Bee ซึ่งมีการเลียนแบบการบินของผึ้งเพราะมีการติดตั้งเทคโนโลยีการหลบหลีกการชนแบบอัตโนมัติ โดยทางบริษัทใช้เวลากว่า 15 ปีในการออกแบบและพัฒนา โดยโครงสร้างของหุ่นยนต์มีความยาว 22 เซนติเมตร มีช่วงปีกกว้าง 24 เซนติเมตร และมีน้ำหนักทั้งหมด 34 กรัม โดยทีมงานใช้การทดสอบโครงสร้างหลายรูปแบบ เพื่อให้ได้โครงสร้างหลักน้ำหนักเบามากที่สุดเหลือเพียง 3 กรัม แต่ยังคงความทนทานและแข็งแกร่งอยู่ โดยระบบขับเคลื่อนของหุ่นยนต์ Bionic Bee มีการใช้ปีก2ข้าง และชุดมอเตอร์ไฟฟ้าขนาดเล็ก 3 ตัว แบตเตอรี่ ชุดเกียร์ และอุปกรณ์ต่างๆ ซึ่งมีการย่อขนาดให้เล็กลง เพียงพอที่จะใส่เข้าไปในลำตัวของหุ่นยนต์ได้อย่างพอดี ความเร็วในการกระพือปีก 15-20 เฮิรตซ์ โดยการกระพือปีกทำมุม 180 องศา ทำให้หุ่นยนต์สามารถยกตัวและบินปรับเปลี่ยนทิศทางได้กลางอากาศ โดยการทดสอบหุ่นยนต์มีขึ้นภายในห้องทดลอง 2 ชั้นของบริษัท โดยมีการใช้หุ่นยนต์ Bionic Bee จำนวน 10 ตัว หุ่นยนต์สามารถกระพือปีกและแสดงพฤติกรรมการบินเป็นฝูงคล้ายการบินของผึ้งในธรรมชาติ ระบบอัลกอริทึมจะทำการปรับเปลี่ยนทิศทางและตำแหน่งการบินของหุ่นยนต์ทำให้บินได้อย่างสมบูรณ์แบบไร้การชนกับวัตถุหรือการบินชนกันเองกลางอากาศ ตำแหน่งต่างๆที่ถูกระบุไว้ถูกนำทางโดยใช้ลำแสงอัลตราไวด์แบนด์โดยเป้าหมายที่สำคัญของบริษัทต้องการพัฒนาหุ่นยนต์รูปแบบต่างๆเพื่อใช้งานในด้านของอุตสาหกรรม รวมไปถึงภารกิจกู้ภัยและภารกิจรักษาความปลอดภัย ไอไลน์บริษัทด้านเทคโนโลยีการขนส่งสินค้าและระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติจากสวีเดน โดยมีความร่วมมือกับ DP World ผู้ดูแลด้านระบบการจัดส่งสินค้าในประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เดินหน้าโครงการระบบการขนส่งสินค้าด้วยไฟฟ้าและระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติณท่าเรือดูไบโดยมุ่งไปสู่เป้าหมายด้านความยั่งยืนในภูมิภาคตะวันออกกลาง ซึ่งการร่วมมือในครั้งนี้จะเปลี่ยนการขนส่งตู้คอนเทนเนอร์ระหว่างสถานีภายในบริเวณท่าเรือเจเบลอาลีโดยเป็นท่าเรือที่มีผู้ใช้บริการมากเป็นอันดับ 10 ของโลกให้กลายเป็นระบบไฟฟ้า โดยจะมีการดำเนินการตลอด 24 ชั่วโมงทุกวันเพื่อช่วยในเรื่องของประสิทธิภาพและความยั่งยืน โดยโครงการนี้จะเริ่มตั้งแต่ปลายปี 2024 เป็นต้นไป และตั้งเป้าที่จะขยายการใช้งานให้สามารถรองรับการเคลื่อนย้ายตู้คอนเทนเนอร์ประมาณ 1,600 ตู้ต่อวัน ผ่านการใช้งานรถบรรทุกไฟฟ้าที่เชื่อมต่อกัน 100 คัน ซึ่งรถบรรทุกไฟฟ้าเหล่านี้จะมีการบริหารการจัดการผ่านแพลตฟอร์ม iLine Saga ซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการขนส่งสินค้าอัจฉริยะของบริษัท ซึ่งมีการใช้ข้อมูลและเทคโนโลยี ปัญญาประดิษฐ์เพื่อช่วยในการปรับปรุงการขนส่งสินค้าบนท้องถนนด้วยระบบไฟฟ้า และระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติ ซึ่งมีการกำหนดการทดลองใช้งานระบบนำร่องของแพลตฟอร์มนี้ภายในปี 2025 โดยทางบริษัทได้มีการระบุว่าเมื่อเปิดใช้งานระบบอย่างเต็มที่ คาดว่าโครงการนี้จะช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเป็นหนึ่งในก๊าซเรือนกระจกที่ทำให้เกิดโลกร้อนให้กับการขนส่งในท่าเรือดูไบได้มากถึง 14,600 ตันต่อปี โดยความร่วมมือในครั้งนี้เป็นส่วนสำคัญในโครงการริเริ่มของรัฐบาลสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในการขับเคลื่อนภูมิภาคสู่การขนส่งที่ยั่งยืน โดยทางบริษัทไอไลน์เชื่อว่าระบบนิเวศด้านยานพาหนะไฟฟ้า และระบบการขนส่งอัตโนมัติของบริษัทจะช่วยให้อุตสาหกรรมการขนส่งของประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ก้าวสู่อนาคตที่ยั่งยืนและมีประสิทธิภาพมากขึ้น